ย้อนยุคกันไปกับทีมงานศรเพชรซาวด์ครับช่วงนี้ผลงานเพลง เฮเฮฮาฮา ชมทุ่งกันตัวนี้ต้อนรับนะครับนางรำนะครับด้านหน้านะฮะ
เฮ ฮา เรียนเชิญนางรำทุกท่านกันละกันนะครับ ช่วงนี้จัดให้ในจังหวะสามชาติโจโจกันละกันนะจากคุณพ่อขอขึ้นมานะครับผมนะครับ กระต่ายอ้อนจันทร์เสียงวิ่งวอน เชิญ เฮ้ ฮาเสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นๆเบาคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพาดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคณะ แสงสุขใจละนางคนลังควายควายก็ไหลเล่มยา ดันกบร้องอบอบอยู่กลางหน้าละเสียงเพียงร้องจ้าในเมื่อเวลาฝนพระ นกน้อยบินจรละนกเขาคืนคอนก็มาตอนจะค่ำชมทุ่งละพัดโชยเชิญชมสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่รำประโด ขอบคุณหนุ่มหล่อสักสองท่านด้วยนะจ๊ะ นกกระยางยานเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโก ดัดผู้น้ำร้อยนั้นก็ให้คงละฟังลำประโดสาวยังคงลอยคอ เขียวเรื่องเรื่องร้องละข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อนั่นคันไทยละเอ็นันใครยกยอเสียงก่อไฟสีซอตามเป็นเพลงตะลุ มันไม้ใจปองทลายนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสาระทั้งวันยันลงเต้นจังหวะตะลงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮาเสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นเย็นเราคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามกันนาเขียวเรื่องเรื่องร้องละข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันแท้ละเอ็นั่นใค ยกยอนก็ไฟสีซอนั่นเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองเธอได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังคอยชมทุ่ง คงสุขคงสันเราทั้งวันยารงเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮาเสร็จจากอานาเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพอจะทุยเดินเล่นลมมาเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะไปไหน ฮะ อ๋อพาไปเดินเล่น อันนี้จูงควายไปเดินเล่นนะครับผมเอารอบหน้าคิดถึงบ้านเกิดก็แล้วกันอาจารย์ จัดให้จัดให้พาไปเที่ยวโพธารามสักนิดหนึ่งฮะ สายลมโบกเร็วโบกเร็วพัดเปลวละลอง คิดถึงโอ้ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา เอาแดนดินถิ่นนี้และก็ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนดี หากว่าใครเป็นจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นเอาตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองนายเป็นนักร้องสุพรรณเฮโรอิก จระเข้สามพัน ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา เอาแดนดินถิ่นนี้แล้วก็ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครเป็นจระเข้สามพัน อาราม จบแล้วยังยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองนายเป็นนักร้องสุพรรณ เอาอยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม เชื่อ อ่ะรอบหน้ารอบหน้า
ไปกันต่อกับชุดใหม่ๆกันบ้างในช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
ครับผม
รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีนะคะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญแดนเซอร์นะฮะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวก็คึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นเอวเข่ง
เอาแต่พอสมควรเนาะวันนี้เนาะ
แล้วเรา บอกเข้าใจคือการจักว่าแอวคอยเป็นยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัง ย้อนพ้อยต่ำแต่ปีก่อน เอวลันปัดลันปัดลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดังดังปัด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  เอวลันปัดลันปัดลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดังดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง อยากฟังผลงานเพลงไหนเป็นพิเศษแนะนำขึ้นมาได้เลยนะคะ ด้านในขยับมาด้านหน้าได้นะจ๊ะ อ้าว แดนเซอร์หน้าเวทีไปไหนหมดเนาะ โอ้จับมือมีคนมาจับมือด้วย อย่าเหยียบเท้ากันนะคะวันนี้ ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวก็คึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นเอวเข่ง แล้ วเรา บ่เข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัง ย้อนควายตามแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดังดังปัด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 มาแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดังดังปัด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  ก็อย่าสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงก็ว่าโดนใจ ต้องเดาใส่ จนเอวลั่นปัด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 โอ้โห แดนเซอร์สุดยอดมากเลย
ชอบเอวมาก
เอาไปกันต่อเนื่องเลยยาวๆกันไปในช่วงนี้นะคะ
มีผัวหรือยัง โอ้ยังไม่มีผัวด้วย
มีใครสนใจรับ แดนเซอร์เราไปเลี้ยงไหมคะ
ให้ป๋าไปเลย
อ่ะขอเสียงแดนเซอร์หน้าเวทีหน่อยจ้า เอาจังได้นอดีมือนี้คืนนี้มาพอภาพบาดตาเสียเริ่มต้นในการเตยลาก็ยานหัวหน้าไล่ออกจากวงสิเตยโศกก็บ่แม่นฉากโศก คิดมาตกก็ถือไม่ยืนงง ผู้ลังหานก็ลุ้นจนตัวโกงอย่าเสียชื่อวงนางเอกหมอลำ สาวหมอลำช้ำหนักอกหักดังปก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 ดนตรีจะจบน้ำตาย้อยน้ำนำเหตุการณ์คักโหดคือโหดคักแท้จังแม่นอายต่อแลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนช้ำอยู่บนเวที โอ เด เอเอเอ ไอ เอ ตัวกันคักแท้นอสลอสแลแท้เดน้องเถือกแท้โดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำเต้นกินรำกินสุดท้ายต้องน้ำตาเล็ดถึงอายตาสินบอกควรคู่ใจ โหมบุญละจังแชทมา สัญญาสิมอบมาลัยเมื่อนี้อายไปกอดไผ่พวกสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอ ลำ เอาจัวจัวจัว นมนมด้านในขยับมาด้านหน้าได้นะจ๊ะ เสือเสือ สาวหมอลำช้ำหนักอกหักดักปอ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 กดนตรีจะจกน้ำตาย้อยน้ำน้ำเหตุกันคักโพดคือโหดคักแท้จังเป็นอายต่อแหลใจแหล่ใจให้ดำตัวผู้สาวหมอลำมาเย็ดช้ำอยู่บนเวที โอเด เอเอเอ อายเอ้ย ตัวกันคักแท้นอสลอสแลแท้เดน้องถึกเทโดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำเต้นกินรำกินสุดท้ายต้องน้ำตาลินถึงอายตัดสินบอกควรคู่ใจ โหมบุญละอาจารย์แชทมา สัญญาสิมอบมาลัย เมื่อนี้อายไปกอดไผ่ของสาวคนไม่มาเหยียบใจหมอลำผู้สาวคนไม่มาเหยียบใจหมอ ลำ ใจมันซ้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันซ้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาลงเพื่อนี่ลงสนบอนไป เจอบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแองจนจุก อุกใจ ย้อนใช้ โตเมื่อ
มีเจ้าภาพขอเพลงแหล่ขึ้นมาบอกว่าให้แกร้องเพลงแหล่แหล่พระคุณสักผลงานเพลงนะฮะ
อ๋อ อ่ะสีกาสั่งนาค
ซีกา ครับผมนะฮะ สักผลงานเพลงกันแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ อ่ะขออนุญาตจากผลงานเพลงแหล่สีกาสั่งนาคสักผลงานเพลง
ครับผม
ตามคำขอทางคณะท่านเจ้าภาพ
ครับ
นะคะในช่วงนี้ขอมาจัดให้แม่ขัดใจอยากฟังผลงานเพลงไหนก็แนะนำกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผมนะฮะ เสียละเวงเสียละเวงประกาศหาเสียละเวงเด้อ
เสียอะไรนะ
เสียละเวง
เสียละเวก
มามาเรียนเชิญ เดี๋ยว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 ครับผม
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ครับผม
รำวงจ้างมานะครับเสี่ยเสวงกองสูงเนินนะครับจ้างมาทำไมไม่มาลำเนี่ย จ้างมาทำไม ขอเสียง ปรบมือเรียกเสี่ยเฉวงกองสูงเนินหน่อยครับ พร้อมด้วยเสี่ยอรุณครูเกษตรเชิญครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับงานนี้เรามาร่วมบุญร่วมกุศลมาบวชลูกหลานเชิญครับเชิญครับ จ้างมาแล้วนะครับเนี่ย เชิญครับ ว่าไง เสียเสียเชวงอยู่ไหนเสียเชวงอะ ลุงใหญ่อะลุงใหญ่อะ มาเลยมาเลย อาขอเชิญท่านเจ้าภาพนะครับ คุณ คุณป้าสมปองอ่าคุณพี่พิมพา อ่าคุณคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคเชิญนะครับ รอบนี้เป็นรอบของวัยรุ่นรุ่นใหญ่ เดี๋ยวเที่ยงแล้วจะเป็นของรุ่นเล็ก ต้องดูลูกหลานเรา คอยดูลูกหลานเราเต้น ตอนที่ไอ้ไอ้น้องอะไรนะโชคโชคอะไรนั่นแหละโชคมงคลอะไรอ่ะ มา เอายัง อ่าพอดนตรีขึ้นขอเสียงประมือต้อนรับเสียรุนกับเสียชเวงนะครับ
ขอย้อนยุคเรียนเชิญท่านขึ้นเวทีเลยครับผม